อย่าตอบโต้ความเกลียดชังด้วยอารมณ์ ตอบด้วยการเติบโตที่เขาไม่มีวันตามทัน ในโลกที่เปิดกว้างให้ทุกคนแสดงความเห็นได้อย่างอิสระ ทั้งในชีวิตจริง และในโลกออนไลน์เราอาจต้องพบกับคำวิจารณ์การตัดสิน หรือแม้กระทั่ง ความเกลียดชัง จากผู้คนที่แทบไม่รู้จักเราเลยสักนิดเดียวบางคำพูดอาจมาแบบไม่ทันตั้งตัวบางถ้อยคำอาจฟังดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่กลับเป็นเหมือนมีดคมที่บาดลึกลงในใจของเรา ความเจ็บจากคำพูดเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากความจริงแต่มักเกิดจากอารมณ์อคติหรือความไม่เข้าใจในตัวเราของผู้พูดเขาอาจมองเราเพียงผ่านมุมมองแคบๆหรือมองเราผ่านกรอบความคิดของตัวเองโดยไม่พยายามเข้าใจอะไรเลยและยิ่งเมื่อเราพยายามอธิบายหรือแก้ต่างก็ยิ่งเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ให้อารมณ์ด้านลบไหลบ่ามากยิ่งขึ้น หลายครั้งที่เรารู้สึกอยากตอบกลับอยากพิสูจน์อยากตอบกลับให้เจ็บเท่าๆกันหรือมากกว่าบางคนเลือกใช้คำพูดแรงๆบางคนเลือกเปิดศึกอารมณ์ตรงหน้าโดยหวังว่าจะได้ความยุติธรรม หรืออย่างน้อยก็ความสะใจกลับคืนมาแต่ในที่สุดเมื่อพายุสงบลงเรากลับพบว่าตัวเองเสียความสงบในใจไปโดยไม่รู้ตัว เพราะในเกมของอารมณ์ไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง แทนที่จะใช้พลังงานในการตอบโต้ลองใช้มันในการพัฒนาตัวเองใช้คำวิจารณ์มาเป็นแรงผลักไม่ใช่แรงฉุดยิ่งเขาพยายามกดเราลงเท่าไรจงยิ่งเติบโตให้สูงขึ้นไปอีกยิ่งเขาเฝ้าดูด้วยความหมั่นไส้จงใช้ความสำเร็จของเราทำให้เขาเงียบไปเอง เติบโตให้ไกลเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ สำเร็จให้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง และมีความสุขในแบบที่เขาไม่มีวันแย่งไปได้ เพราะท้ายที่สุดการตอบโต้ความเกลียดชังที่ดีที่สุด ไม่ใช่การพูดกลับ แต่คือการเดินต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่ให้คำพูดของเขามีอำนาจเหนือใจเรา อย่าตอบโต้ความเกลียดชังด้วยอารมณ์ ตอบด้วยการเติบโตที่เขาไม่มีวันตามทัน ในโลกที่เปิดกว้างให้ทุกคนแสดงความเห็นได้อย่างอิสระ ทั้งในชีวิตจริง และในโลกออนไลน์เราอาจต้องพบกับคำวิจารณ์การตัดสิน หรือแม้กระทั่ง ความเกลียดชัง จากผู้คนที่แทบไม่รู้จักเราเลยสักนิดเดียวบางคำพูดอาจมาแบบไม่ทันตั้งตัวบางถ้อยคำอาจฟังดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่นแต่กลับเป็นเหมือนมีดคมที่บาดลึกลงในใจของเรา ความเจ็บจากคำพูดเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากความจริงแต่มักเกิดจากอารมณ์อคติหรือความไม่เข้าใจในตัวเราของผู้พูดเขาอาจมองเราเพียงผ่านมุมมองแคบๆหรือมองเราผ่านกรอบความคิดของตัวเองโดยไม่พยายามเข้าใจอะไรเลยและยิ่งเมื่อเราพยายามอธิบายหรือแก้ต่างก็ยิ่งเหมือนเป็นการเปิดพื้นที่ให้อารมณ์ด้านลบไหลบ่ามากยิ่งขึ้น หลายครั้งที่เรารู้สึกอยากตอบกลับ อยากพิสูจน์อยากตอบกลับให้เจ็บเท่าๆกันหรือมากกว่าบางคนเลือกใช้คำพูดแรงๆ บางคนเลือกเปิดศึกอารมณ์ตรงหน้าโดยหวังว่าจะได้ ความยุติธรรม หรืออย่างน้อยก็ ความสะใจ กลับคืนมาแต่ในที่สุด เมื่อพายุสงบลงเรากลับพบว่าตัวเองเสียความสงบในใจไปโดยไม่รู้ตัว เพราะในเกมของอารมณ์ไม่เคยมีผู้ชนะที่แท้จริง แทนที่จะใช้พลังงานในการตอบโต้ลองใช้มันในการพัฒนาตัวเองใช้คำวิจารณ์มาเป็นแรงผลัก ไม่ใช่แรงฉุดยิ่งเขาพยายามกด เราลงเท่าไรจงยิ่งเติบโตให้สูงขึ้นไปอีกยิ่งเขาเฝ้าดูด้วยความหมั่นไส้จงใช้ความสำเร็จของเราทำให้เขาเงียบไปเอง เติบโตให้ไกลเกินกว่าที่เขาจะเข้าใจ สำเร็จให้ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เขาจะเอื้อมถึง และมีความสุขในแบบที่เขาไม่มีวันแย่งไปได้ เพราะท้ายที่สุดการตอบโต้ความเกลียดชังที่ดีที่สุด ไม่ใช่การพูดกลับ แต่คือการเดินต่อไปอย่างมั่นคง โดยไม่ให้คำพูดของเขามีอำนาจเหนือใจเรา อย่าใช้พลังงานชีวิตไปกับคนที่ไม่เคยเชียร์เรา ชีวิตของเรามีพลังงานจำกัด ในแต่ละวันมีเวลาจำกัด มีหัวใจที่พร้อมสู้ได้แค่บางช่วงจังหวะการใช้มันไปกับคนที่ไม่เคยเชียร์เรา หรือคนที่ไม่เคยหวังดี จึงเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มเลยสักนิด เพราะคนที่เกลียดเราเขาไม่ได้ต้องการคำอธิบายจากเรา เขาไม่ได้ต้องการความเข้าใจเขาไม่ได้สนใจว่าเราจะรู้สึกอย่างไร สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือการมีอำนาจบางอย่างเหนือเรา อำนาจที่จะทำให้เราหวั่นไหว อำนาจที่จะทำให้เราหยุดชะงัก หรืออำนาจที่จะทำให้เราเปลี่ยนเส้นทางเพียงเพราะคำพูดไม่กี่คำ แต่ในวันที่เราไม่ให้พลังงานนั้นกับเขา ไม่ตอบกลับด้วยความโกรธ ไม่แสดงความเสียใจให้เห็น ไม่ลดตัวลงไปเล่นเกมเดียวกัน ความเกลียดนั้นจะกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบาที่ไม่มีน้ำหนัก เหมือนเสียงลมพัดผ่านที่ไม่มีผลอะไรกับเส้นทางของเรา เพราะเมื่อเราไม่ให้คุณค่า เขาก็จะไม่มีอำนาจใดเหนือเราเลย ในทางตรงกันข้าม เมื่อเราตอบโต้ด้วยความนิ่ง เมื่อเรายืนหยัดบนเส้นทางของตัวเองโดยไม่หวั่นไหว เมื่อเราใช้เวลาทุกวันไปกับการพัฒนาตัวเองในแบบที่เขาไม่คิดว่าเราทำได้ สิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นคำตอบที่ทรงพลังยิ่งกว่าถ้อยคำใด ฮ่าฮ่า และแม้เขาจะไม่พูดออกมา เขาจะรู้เองในใจว่าเขาไม่อาจเข้าถึงจุดที่เรายืนอยู่ได้ เพราะเส้นทางของคนที่มุ่งมั่นจะเติบโต คือเส้นทางที่คนจิตใจเล็กไม่อาจเดินตาม บางครั้งการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอม แต่หมายถึงว่าเราจะไม่เสียเวลาให้กับเรื่องที่ไม่คู่ควรอีกต่อไป บางครั้งการไม่ตอบโต้ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือการรักษาพลังที่ควรถูกใช้กับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะเรายังมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำ ยังมีฝันที่ต้องตามยังมีเป้าหมายที่รออยู่ และที่สำคัญ ยังมีตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่ารอการพิสูจน์อยู่ทุกวัน อย่าให้ความเกลียดชังของใคร กลายเป็นสิ่งที่เบี่ยงเบนแสงของเรา จงใช้พลังทั้งหมดไปกับการเป็นตัวเองในแบบที่ใครก็แตะไม่ถึง สุดท้ายแล้วเราเติบโตเพื่อใคร คำถามง่ายๆแต่สะท้อนความจริงที่ลึกซึ้งในใจของหลายคน เราทุกคนต่างลุกขึ้นในทุกเช้าเพื่อพยายามเป็นใครสักคนที่ดีกว่าเมื่อวาน แต่เคยถามตัวเองไหมว่าเรากำลังเติบโตเพื่อใคร ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร เพราะในเกมของชีวิตไม่มีคู่แข่งจริง ฮ่าฮ่าไม่มีเส้นชัยเดียวที่ทุกคนต้องวิ่งแข่งกัน เราทุกคนมีเส้นทางของตัวเองและจังหวะก้าวที่ไม่เหมือนใคร การเติบโตที่แท้จริงคือการก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องหันไปมองว่าใครวิ่งแซง ขอแค่วันนี้เราเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าตัวเราเมื่อวานก็เพียงพอแล้ว ไม่ใช่เพื่อลบเสียงนินทา เพราะคำพูดจากคนที่ไม่เข้าใจเราไม่มีวันสะท้อนความจริงของเราได้เลย คำพูดเหล่านั้นอาจทำให้เราเจ็บแต่ไม่ควรมีอำนาจพอที่จะทำให้เราเปลี่ยนทิศทางชีวิต เราควรเติบโตเพียงเพื่อได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดขึ้น เสียงที่บอกเราว่าเรากำลังเดินถูกทางแล้ว เสียงที่ดังขึ้นทุกครั้งที่เราเลือกตัวเองเหนือความคาดหวังของคนอื่น ไม่ใช่เพื่อให้ใครยอมรับ เพราะการยอมรับที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน ไม่มีอะไรเจ็บปวดเท่าการพยายามเป็นที่รักของทุกคน ในขณะที่เราเอง ยังไม่เคยรักตัวเองอย่างแท้จริง การเติบโตที่แท้จริงคือการยอมรับตัวเองโดยไม่มีเงื่อนไข ทั้งในวันที่เราแข็งแรงและวันที่เราอ่อนแอ ทั้งในวันที่เราเปล่งแสงและวันที่เรารู้สึกดับสนิท เพราะตัวเรานั้นมีคุณค่าเสมอไม่ว่าจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิต ดังนั้นจงอย่าตอบโต้ความเกลียดชังด้วยอารมณ์ เพราะการตอบด้วยอารมณ์จะพาเรากลับไปอยู่ในเกมเดียวกับเขา เกมที่ไม่มีใครชนะอย่างแท้จริง เกมที่มีแต่การแลกเจ็บแลกเสียแลกศักดิ์ศรี แต่การเลือกเงียบอย่างสง่างาม คือการตอบกลับที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันแสดงว่าเราเหนือกว่าแล้ว ในระดับที่เขาไม่สามารถแตะถึงได้อีกต่อไป จงตอบมันด้วยการเติบโต เติบโตอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว เติบโตอย่างภาคภูมิโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใคร เติบโตอย่างสง่างามจนแม้แต่เงาของเรา เขายังไม่มีวันตามทัน สุดท้ายแล้วเราเติบโตเพื่อเราเอง เพื่ออนาคตที่สดใส เพื่อชีวิตที่สงบ และเพื่อหัวใจที่เต็มไปด้วยความภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ตั้งใจไม่เข้าใจ ในบางครั้งเราเผลอใช้พลังชีวิตจำนวนมหาศาลไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น หนึ่งในนั้นคือการพยายามอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่เคยอยากเข้าใจ เราเขียนยาวขึ้นเราอธิบายมากขึ้นเราพูดด้วยความจริงใจมากขึ้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือกำแพงของความอคติที่สูงขึ้นกว่าเดิม เพราะบางคนไม่ได้ต้องการเข้าใจคุณเขาแค่ต้องการตัดสิน ไม่ว่าคุณจะยิ้มแค่ไหนเขาก็จะบอกว่าคุณเสแสร้ง ไม่ว่าคุณจะเงียบอย่างมีเหตุผลเขาก็จะตีความว่าเป็นการเย่อหยิ่ง ไม่ว่าคุณจะพยายามอธิบายด้วยความสุภาพเขาก็จะเลือกฟังเฉพาะคำที่เขาอยากฟัง และนั่นคือความจริงที่เราต้องยอมรับว่าคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายตัวเองให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางคนตั้งใจไม่เข้าใจมาตั้งแต่ต้นแล้ว ความอคติจะบดบังความจริงเสมอ มันไม่ต่างอะไรกับการเอาผ้าดำไปปิดตาแล้วบอกว่าทุกอย่างรอบตัวมันมืด ไม่ใช่เพราะโลกมันไม่มีแสง แต่เพราะเขาไม่ยอมเปิดตาให้เห็น แทนที่จะพยายามชี้แจงให้เอาเวลาไปสร้างผลงานให้มากขึ้น เวลานั้นมีค่าเกินกว่าจะใช้ไปในการพิสูจน์ตัวเองให้ใครบางคนเห็น เพราะเมื่อคุณมัวแต่หันหลังกลับไปตอบคำถามของคนที่ไม่เคยเดินเคียงข้าง คุณก็อาจพลาดโอกาสในการก้าวไปข้างหน้า บางคำถามไม่จำเป็นต้องตอบกลับ บางข้อกล่าวหาไม่จำเป็นต้องแก้ตัว และบางเสียงนินทาก็ไม่คู่ควรแม้แต่จะสะท้อนในใจ ให้ความสำเร็จพูดแทนคุณ ให้ผลงานเป็นภาษาที่เขาไม่สามารถบิดเบือน ให้ความเงียบของคุณเต็มไปด้วยเสียงของการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะที่สุดแล้ว เสียงของความจริง จะดังกว่าเสียงนินทาเสมอ แม้จะไม่ต้องพูดอะไรเลยก็ตาม จงอยู่นิ่งในจังหวะของตัวเอง และปล่อยให้ผลงานของคุณเป็นคำตอบที่สวยงามกว่าคำพูดใด ฮ่าฮ่า เพราะคนที่ฟังด้วยหัวใจจะเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย และคนที่ตั้งใจจะตัดสินต่อให้คุณอธิบายเป็นพันครั้ง เขาก็จะเลือกฟังแค่สิ่งที่สนับสนุนอคติของเขาเอง เท่านั้น ดังนั้น อย่าเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับคนที่ตั้งใจไม่เข้าใจ แต่จงใช้เวลาเหล่านั้นในการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง จนวันหนึ่งคุณจะพบว่าความสำเร็จของคุณ ได้กลายเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนที่สุดโดยไม่ต้องเอ่ยสักคำ เก็บแรงจากคำดูถูกไว้พาตัวเองไปในที่ที่เขาไม่มีวันไปถึง ในทุกก้าวของชีวิตเราอาจต้องเจอกับคำพูดที่บั่นทอน คำพูดที่ไม่ได้เกิดจากความหวังดี แต่เกิดจากความอิจฉาความไม่เข้าใจหรือแม้กระทั่งความต้องการทำลายความเชื่อมั่นของเรา บางคำพูดมาในรูปของการเย้ยหยัน บางคำมาในรูปของการประชด ประชัน บางคำเจ็บจนฝังอยู่ในใจทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ไม่ว่าคำพูดเหล่านั้นจะมาในรูปแบบใด มันก็ยังคงให้เราเลือกได้ว่าเราจะปล่อยให้มันถ่วง หรือเปลี่ยนมันเป็นแรงผลัก ทุกคำเหยียดหยามมีสองทางเลือก จะให้มันถ่วงหรือจะใช้มันผลัก เพราะคำดูถูกก็เหมือนก้อนหิน คุณจะเอามันวางไว้บนไหล่ให้หนัก หรือจะใช้มันวางเป็นขั้นบันไดเพื่อลุกขึ้นยืนให้สูงขึ้นกว่าเดิม มันขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณมอง ถ้าคุณมองว่าคำพูดพวกนั้นคือ อุปสรรค มันก็จะกลายเป็นกำแพง แต่ถ้าคุณมองว่ามันคือบอใบไม้ทอทหารทอทหารดอเด็กสอเสือออ่างบอใบไม้ มันก็จะกลายเป็นพลังเงียบๆที่ผลักคุณไปข้างหน้า อย่าเสียเวลาเจ็บกับคำพูดไร้คุณภาพ เพราะยิ่งคุณให้ความสำคัญกับคำพูดเหล่านั้น คุณก็ยิ่งดึงตัวเองให้ติดอยู่กับพลังลบ ความเจ็บไม่ใช่ปัญหา แต่การหยุดเดินเพราะคำพูดคนอื่น ต่างหากที่เป็นปัญหาจริง แทนที่จะนั่งเสียใจหรือพยายามตอบโต้ ลองเก็บพลังนั้นมาใช้สร้างตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นในทุกวัน ให้ความสำเร็จของคุณเป็นคำตอบที่เฉียบคมที่สุด ให้เส้นทางชีวิตของคุณเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถเลียนแบบได้ ไม่ใช่เพราะคุณเก่งกว่า แต่เพราะคุณไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนเขา เปลี่ยนคำดูถูกเป็นแรงฮึดเปลี่ยนมันเป็นเชื้อเพลิง บางครั้งแรงผลักดันที่ดีที่สุดไม่ได้มาจากคำชม แต่มาจากคำสบประมาทที่คุณไม่เคยลืม มันจะคอยย้ำเตือนให้คุณพิสูจน์ตัวเองในแบบที่สง่างาม ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็นหรือให้ใครยอมรับ แต่เพื่อให้ตัวคุณเองมองย้อนกลับมาอย่างภาคภูมิใจ ว่าแม้จะเคยเจ็บแค่ไหน คุณก็ไม่เคยหยุดเดิน แล้วเดินต่อไปให้ถึงจุดที่เขาไม่เคยกล้าแม้แต่จะฝันถึง เดินไปให้ไกลพอ จนวันหนึ่งคำพูดเหล่านั้นจะกลายเป็นเสียงเบาๆในความทรงจำ ไม่ใช่เพราะคุณลืมมัน แต่เพราะคุณเติบโตจนมันไม่มีพลังจะทำร้ายคุณอีกต่อไป และเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมปล่อยให้คำดูถูกมาควบคุมทิศทางชีวิต แต่กลับใช้มันเป็นไฟที่ทำให้คุณเดินต่อ อย่างมั่นคงและสง่างาม การนิ่งเฉยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการเลือกที่จะไม่ยอมถอยจากเป้าหมาย ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงพูดเสียงแสดงความคิดเห็นและเสียงตำหนิจากผู้คนรอบข้าง เราทุกคนต่างมีสิทธิ์จะตอบโต้อย่างทันทีทันใด แต่การตอบกลับทุกคำพูดไม่ใช่สิ่งที่ควรทำเสมอไป เพราะบางครั้งการนิ่งเฉยคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าคำพูด มันคือการตัดสินใจที่จะรักษาพลังใจ เอาไว้ใช้กับสิ่งที่สำคัญจริง ฮ่าฮ่าไม่ใช่ไปหมดแรงกับเรื่องที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงใคร ไม่ใช่เพื่อให้ใครเข้าใจ แต่เพื่อให้เรายังคงเดินต่อไปได้โดยไม่เสียสมาธิ บางครั้งการตอบโต้คือการเดินออกนอกเส้นทางของเรา เมื่อคุณหยุดเดินเพียงเพราะต้องการหันกลับไปตอบคำพูดใครบางคน เมื่อคุณละสายตาจากเป้าหมายเพียงเพราะรู้สึกว่าต้องเอาชนะความเข้าใจผิด คุณอาจไม่รู้ตัวว่าได้หันจอกทิศทางของตัวเองไปแล้ว และในที่สุดคนที่แพ้อาจไม่ใช่คุณหรือเขา แต่คือเวลาของคุณที่ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ การตอบโต้ด้วยอารมณ์ไม่เคยพาใครไปถึงฝั่ง มันแค่ทำให้เราหลงทางและเหนื่อยโดยไม่จำเป็น แต่การนิ่งเฉยคือการยืนยันว่าฉันจะไม่เสียเวลาเปลี่ยนเป้าหมายเพื่อสนองใครที่ไม่สำคัญ การนิ่งเฉยไม่ได้แปลว่าคุณไม่รู้สึก แต่คือการเลือกแล้วว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่มีค่าพอที่จะไม่ให้ใครมาทำลายมัน คุณมีเป้าหมายมีฝันและมีหนทางของตัวเอง และนั่นคือเหตุผลที่คุณไม่ควรลดระดับตัวเอง เพื่อไปตอบคำพูดที่ไม่มีวันหยุดถ้าคุณไม่หยุดฟัง เลือกให้ตัวเองเดินไปข้างหน้าด้วยทิศทางที่ชัดเจน ไม่ใช่แกว่งไกวตามเสียงลม เพราะบางครั้งการไม่ตอบโต้อะไรเลย ก็คือคำตอบที่ดีที่สุดที่สะท้อนถึงวุฒิภาวะและความแข็งแกร่งในจิตใจ เดินต่อไปในทางของคุณด้วยความมั่นใจ และปล่อยให้เสียงรบกวนกลายเป็นเพียงเสียงพื้นหลัง ในชีวิตที่กำลังเดินหน้า คุณคือคนเดียวที่รู้ว่าเส้นทางของตัวเองพาไปที่ไหน คุณคือคนเดียวที่รู้ว่าคุณพยายามแค่ไหน อย่าให้คำพูดของคนที่ไม่เคยร่วมเดิน มาหยุดฝีเท้าของคุณ อย่าให้คำวิจารณ์จากคนที่ไม่เข้าใจ มาหยุดความเชื่อมั่นในตัวคุณเอง ปล่อยให้เสียงลบๆกลายเป็นเพียงเสียงเบาๆที่อยู่ข้างทาง เพราะคุณยังมีเรื่องสำคัญให้ต้องทำ และยังมีอนาคตที่รอให้คุณไปถึง จงเดินต่อไป อย่างมั่นคง อย่างสง่างาม โดยไม่หยุดเพื่อใครที่ไม่ได้เดินไปด้วยกัน